สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ อันนี้เป็นเรือนยี่สิบเจ็ดมิลนะครับ ลูกค้ายังไม่ใส่เลยนะครับ ไปทำจากร้านอื่นมานะครับนี่ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม ยี่สิบเจ็ดมิลแต่ทำมาแล้วทีนี้ร้านก็ไม่ไม่รับไม่รับเคลมให้นะครับ ลูกค้าว่าเนื่องจากมันมีแสงนะครับ ผมไม่อยากใส่กลัวใส่แล้วมีปัญหา ก็มีแสงเยอะพอสมควรอยู่นะครับนี่ จากที่ผมดูนะครับนี่เห็นไหมรอบๆเลย เห็นไหม นี่เยอะเลยนะครับ ลูกค้าเลยมาถามที่ผมว่า แบบนี้ แก้ได้ไหมรับแก้ไหมนะครับ รับครับ รับทำหมดแหละนะครับอ่ะมา เดี๋ยวผมจะ มาแก้เลยนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ถอดใบนี้เลี่ยงออกก่อนนะครับ อันนี้เราจะทำมายังไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็งานเขาทำมาดีอยู่นะครับล้วงมาดีทุกอย่างเลยนะครับ แค่ใบไม่สนิทเฉยๆอ่ะ ถอดน็อตใบนี้เลี่ยงออกนะครับ ตัวนี้แก้ผมแจ้งลูกค้าแล้วนะครับถ้าแก้มันก็ต้องขยับขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือ ยี่สิบแปด นะครับแต่ลูกค้าว่า ยี่สิบแปด โอเค เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ก็ถอดใบเดิมออกนะครับ ใบ ถอดออกหมดเลยนะครับนี่ ชุดของมัน นะครับ ก็ประกอบแบบ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าแก้แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็จะแก้ให้ดีที่สุดครับผมอาจจะไม่ ละเอียดเท่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ก็ดีกว่าเดิมนะครับถ้าแก้ให้แล้ว มันก็จะดีกว่าเดิม ดูแล้วนะครับงานแก้ ใครเกียจรอข้ามขั้นตอนได้นะครับ เพราะว่าผมไม่น่าตัดคลิปนะครับ น่าจะทำยาวไปเลยนะครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า แก้จริงไหมเรือนตัวนี้จริงไหมนะครับ <coughs> ดูรหัสเรือนไว้ก็ได้นะครับ สองสองสามสองหนึ่งนะครับ รหัสด้านล่าง อาร์ ที เอ เอ เอช บี สองแปดนะครับ มีดที่ใช้ลวงก็เป็นมีด ดี สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ
ไม่เรียน เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ เราบ่มีอิหยังบัว แม่น แม่นเจ้าไปบ้านไปยืนเขาก็สิถอดของเจ้าไปให้ร้านนั้น
โอเค
ปั๊มคือเก่า ให้เจ้าไปอั่น อย่าไปฟังแล้วบอก
อันนี้ผมไม่ได้จับนานแล้วอาจจะไม่รู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรยังไง ไม่แน่ใจว่ามีดตัวไหนผมเงาเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ
แล้วว่ามันมีร้านอยู่บ้านบ้านหมู่ในกินอยู่แหม ที่รับเฮ็ดอะอยู่บ้านไปกินบ่มีแล้วว่า
ขอเลือกเม็ดมีดก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเม็ดมีดตัวไหนเงาไม่เงาบ้างเนี่ย เป็นมีด อันนี้มันเพิ่มแค่มิลเดียวนะครับ ก็ใช้เป็นมีดเพชรไปเลย นะครับ ใช้มีดเพชรกึ่งยาวเลย โอเค มา มันเริ่มกันเลย ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นอยู่แหละ มุมเนี้ยนะครับ มีตัวนี้ไม่ค่อยเงานะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึง อ่ะ ลงไปก่อน ลงไปก่อน ไม่เงาแต่ก็เรียบสวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสามโอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนมีดแป๊บนึง ผมจำไม่ได้นะครับ ก่อน ก่อนไปทหารนะครับ ผมรับตัวไหนไว้บ้าง คือรับไว้ยังไม่ได้หมดทุกทุกเล่มนะครับมีด มาไงกลับมาลืม ตรงนี้น่าจะเงาอยู่แหละ อันนี้ก็ยังไม่เงา เท่าไหร่ จำไม่ได้นะครับ มีด เดือนผมมีหลายเล่มมาก จำไม่ได้ว่าตัวไหนเงา แบบนึงนะครับ ตามจริงมันเดินรอบเดียวก็ได้แล้วครับ ผมไล่หามีดดู ว่าตัวไหนเงา อ่ะตัวนี้เงาอยู่นะฮะ เงาได้ มาดูกันว่าแก้แล้วมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ใบยี่สิบแปดมิล อันนี้ก็ถือว่า เงาอยู่นะครับแต่ว่าเงาไม่มาก โอเค มา เมื่อกี้เท่าไหร่วะลืม ลืมได้ไงลืมได้ไง นี่เดินรอบเดียวเลยนะครับ รอบนี้เสร็จแล้ว
ไม่เล่าเตี่ย
โอเค เช็คดูอีกรอบนะครับเพื่อความชัวร์
ทับหันเลยทับเลย
ว่าบางทีเครื่องกลึงเราอาจจะหมุนสเกลเพี้ยนก็ได้
นั่นไปใส่พริกให้บักหลาแล้วเห็นเจ้าขี้ไก่มาเลย
อ่าเพี้ยนไปนิดนึง
โทรศัพท์จะโทรหาเพื่อนเจ้าเด้อ
นิดนึงนะครับ มันเก้าแปดนะครับ ขอเก็บอีกนิดนึง ผมจะเอาเป๊ะเลยนะครับถ้าเป็นมือเมียผมนะจะเอาเป๊ะเลย พลาดได้ไงเนี่ยไม่ได้จับนาน ใครสนใจอยากได้ตัว ด้ามมีด ล้วงเรือนก็สั่งได้นะ แบบของผมใช้เนี่ยนะครับนี่เป็นฐานใหญ่นะครับ ก็ความยาวเลือกได้ขนาดความโตเลือกได้หมดเลยนะครับ อ่าเป๊ะ อ่าโอเค แบบนี้ถือว่าผ่านนะครับ ยี่สิบแปด จุดศูนย์ศูนย์ ผมใช้เป๊ะเลยนะครับ ผมใช้ไม่เหมือนคนอื่น ใช้เป๊ะเลย มาเดี๋ยวทีนี้เราจะมาประกอบให้ดูกันนะครับว่า แก้แล้วเป็นยังไงนะครับ แก้แล้วเป็นยังไงใบสนิทไหม อึ๊บ ก็ประกอบชุดพวกนี้ไปเลยนะครับนี่ ประกอบชุดพวกนี้ก่อนนะครับ คลิปล็อกก่อน มันก็จะล็อกอยู่ตำแหน่งของมันนะครับ ต่อไปก็ใบลิ้นเร่ง ใบลิ้นเร่งก็ต้องใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ทางไหนก็ได้นะครับ ไปแล้วก็ใส่น็อตใส่น็อตประคองไว้นะครับใส่น็อตประคองไว้ก่อนขัน ขันประคองไว้ ผม เยอะนะครับแต่ว่าตัวงานพวกนี้ผมอาจจะช้าหน่อยนะครับงานที่ส่งมาแก้นะครับเยอะเลยนะครับเยอะกว่าบางบางรอบเยอะกว่าที่แบบงานส่งมาทำใหม่อีกนะครับ พอเราหมุนดูแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับล็อกได้เลย ล็อกให้แน่นนะครับเดี๋ยวหลุด โอเคนี่เสร็จแล้วนะครับอ่าดู สองสองสามสองหนึ่งนะครับนี่รหัสเดิมเลยนะครับ ตัวเดิมที่แก้ไปนะครับ ตอนนี้ใบเดิมลูกค้าก็จะเอากลับให้ลูกค้า เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อน โอเคนะนะครับแต่ไปดูด้านนอก ได้ชัด นี่ เนื้องานเวลาล้วงไปต้องเรียบนะครับนี่ โอเคไหมครับผมชัดเจนนะครับโอเคแก้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีได้นะครับถ้าไม่ถ่ายคลิป ในการลงตัวนะครับ ถามว่าแพงไหมก็ แก้ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่า ต้องดูตามหน้างานอีกทีนะครับถ้าพวกเนี้ยมันจะแก้ง่ายอยู่แต่ถ้าเป็น เรือน เอส สาม ค่อนข้างจะยากนะครับเรือน ซี บี เรือน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบ เอส สาม นะครับตัวเก่าเนี่ยยากนะครับแก้ยากนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับแก้เรือนลิ้นเร่งขอบคุณครับ